มาครับพี่น้อง วันนี้ได้มีโอกาสมาซ่อมรถกันครับพี่น้อง เบรกติดเบิดเลยครับพี่น้องเบรคล็อคครับผม เป็นวอลโว่ครับผมนี่ครับ เมื่อคืนนี้ ลูกค้าได้มาตามมาแก้ไขมาครับพี่น้องเบรคล็อคครับผมนี่ครับ วิธีแก้ไขคือขันน็อตตัวนี้ขึ้นมาครับน็อตตูดท้ายหม้อลมครับมันเป็นหม้อลมสองชั้นครับพี่น้อง นี่ครับ แก้ไขเฉพาะหน้าครับพี่น้องขันน็อตตัวนี้ดูดขึ้นมาเพื่อให้เบรกคลายครับพี่น้อง นี่ครับผมตัดระบบลมออกครับพี่น้องนี่ครับ แก้ไขพับมาเมื่อคืนเนี่ยพี่น้องเลย นี่ครับผม ลูกค้าได้เปลี่ยนวาล์วตัวนี้ไปตัวหนึ่งแล้วครับกับบอเซาครับพี่น้องเมื่อคืนลูกค้ามาตามไปเฮ็ดครับ ตัวนี้มันไม่ได้เสียครับผม มันเสียจากหม้อลม ลูกเนี่ยครับพี่น้อง หม้อลมลูกเนี่ยคือผมดูดขึ้นไว้ครับพี่น้องลมมันย้อนขึ้นมาหาวาล์วตัวนี้ครับพี่น้อง เวลาเขาปลดล็อกเบรกลมมันก็ดันออกตัวนี้ตลอด ลมมันดันออกตัวนี้ครับ มันเลยบ่มีลมไปเลี้ยงหม้อลมทั้งสองหน่วยนี้ครับพี่น้องเบรกมันก็เลยล็อกครับเพราะว่าหม้อลมสองสั้นมันใส่ลมไปเลี้ยงครับพี่น้อง นี่ครับผมระบบมันเฮ็ดมาจากเอียงเป็นเอียงครับพี่น้องมุนอุ้ยปุ้ยครับผมนี่ พูดอ่ะ อันนี้ก็เป็นตัว ไอ้ ให้เบรกมันจับซ้ำๆกันพี่น้อง นี่ครับตัวติดเพลานะครับเป็น เอ บี เอส ครับผม อืม เดี๋ยวมันนี่ก็จะเขาจะแก้ไขครับเปลี่ยนหม้อลมหน่วยนี้ให้ลูกค้าไปครับพี่น้อง เปลี่ยนมันเลยครับไม่ต้องซ่อมครับพี่น้อง จบทีเดียวเลยครับผม อ่าเมืองเผากลางพี่น้องมักใหญ่เลยครับผมพูดนะ ใหญ่ครับขนาดครับโอ้โห บ่ต้องห่วงเลยเผารุ่นนี้ เบิ่งแหนบครับพี่น้องพูดนะ มีแต่บิ๊กๆทั้งนั้นเลยครับผม อันนี้สายแสนนี่ก็พับมาเมื่อคืนครับพี่น้องสายลม นะครับผม กลับมาฮอดอูเที่ยงคืนครับพี่น้องเมื่อคืนนี่ นี่ครับผม แต่รถมาจอดไว้อยู่ลานแล้วครับ ช่วงนี้เดี๋ยวฮ้อนเดี๋ยวฝนพี่น้องเอ้ยดูแลรักษาสุขภาพเด้อครับ นี่ครับผม สุขภาพต้องมาก่อนครับผม จะโตมีค่าอย่างเดียวก็มีค่าเด้อครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องลมมันดันออกตัวนี้ครับตอนนี้ มันดันเพราะอย่างที่ลมมันย้อนมาจากหม้อลมชุดนี้พี่น้อง ลมหม้อลมสองซันเนี่ยมันย้อนมาหาตัวน้อยๆนะครับผม ลมก็เลยดันออกตูดตัวนี้ครับ มันต้องเปลี่ยนหม้อลมครับพี่น้อง ครับ สู่การสู่งานก็สู้ๆครับผม ความสำเร็จรอเฮาอยู่ข้างหน้าครับพี่น้องเอ้ย เอาเดี๋ยวผมจัดการให้ลูกค้าก่อนครับครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องหน้าตาของมันครับพี่น้อง ที่เฮ็ดให้รถไปบ่ได้ มันเป็นหม้อลมสองสั้นครับพี่น้องถอดออกมาเรียบร้อยแล้วครับผม นี่ครับ เบรกมันล็อกครับพี่น้องวันโวครับผม เพราะว่าตารถเอียงกับหลักการใช้งานคือกันครับพี่น้องใส่ลมเลี้ยงครับเบรกสองสั้นคันบ่มีลมเลี้ยงก็ล็อกครับบ่คายครับผม นี่ครับเรียบร้อยแล้วครับผม ตัวนี้ซ่อมซ่อมได้ครับผมแต่ว่าลูกค้าเลือกที่บ่ซ่อมครับยกหน่วยเลยครับผม โอเคครับพี่น้องสวัสดีครับผมจัดการให้ลูกค้าครับเปลี่ยนใหม่ครับผม